เก็บ mulberry พี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตก ฝนตกแล้วมันสิจืดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มาเบิ่งซะยุ่งๆกับสวนผัก ที่จริงต้องมาเบิ่ง2มื้อก่อนนะ มันจะเละๆจั่งใดบุ นี่ๆอันนี้กำลังพอดี มันจะแดงกับดำ โอ้ต้องเอากรรไกรอันกรรไกรหนีบเนาะ อันนี้ดี หวาน โอ้ยไหมมันหล่นแล้วพี่น้อง เต็มกำมือเลย เดี๋ยวเอาหยังมาใส่ มาโอ้หล่นแล้ว ลงน้ำดินบ่เป็นหยัง ให้มดให้แมงกิน นี่เยี่ยม ปลูก2ปีที่แล้วเด้พี่น้อง ปักชำกิ่งอยู่ว่าสิหาหม่องปลูกอยู่ แต่ว่าย้านแบบต้นมันใหญ่มันสูงมันสิเกะกะพื้นที่ ต้องส่องพื้นที่ดีๆ บางคนก็มักกินลูกแดง แดงนี่ก็ดีพี่น้อง สุดยอด หวาน เดี๋ยวพายุสิเข้าเดี๋ยวเก็บให้หมดดีกว่า ไปฝากหมู่อ่อนจ้อน เขาว่าประเภทผักผลไม้ที่มีสีม่วงเนาะ มันจะเป็นแบบว่ากินแล้วแบบดีสำหรับร่างกาย มีสารต่อต้านอันอะไรนะอนุมูลอิสระ เกี่ยวพวกโรคมะเร็งอะไรประมาณนี้เนาะ เออ เอาคือบิดยากแท้พี่น้อง นี่บางคนมากินแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เอาบัดสิเก็บอีหลีบัดโอ้ยหล่นไปเอา เอานี่บางคนมักอันสีแดงๆเนี่ยมันก็สิเก็บยากจังหน่อยบางอันเนาะ อันนี้มันห่วยนะพี่น้องคล้ายๆมันฉ่ำแล้วเนี่ยบ่ดีแล้ว มันจะสุกไล่ๆสุกกันอ่ะอันใดดีก็เอานั่นแหละ อันใดแย่ก็บ่เอาเนาะพี่น้องนี่แจ่มมือกับสีม่วงพี่น้อง ตอนแรกใส่กรรไกรบ่แจ่มเอาแบบนี้แหละนี่ที่จริงมันก็เก็บง่ายอยู่ดอก แต่ว่ามันไปติดกับจุดอื่นก็อยากใส่กรรไกรนี่งามเนาะ ลูกแดงๆนี่ก็กินกับพริกน้ำปลา บางลูกอันนี้รู้สึกว่ามันจะสุก สุกเยอะแล้วบ่เอาทิ่มไปเลยพี่น้อง รสชาติมันบ่แซ่บดอก ก็จริงๆ มาเก็บเช้าๆ ก็ดีเนาะ ตอนนี้ก็จะ8 โมงละ อากาศมันร้อน ตอนนี้ก็จะยุ่งๆ กว่าสิได้ลงสวนก็7 โมงครึ่งกับ8 โมง ช่วงนี้ต้องทำกับข้าว ห่อข้าวให้ลูกชายไปโรงเรียน มันก็เลยสิยุ่งๆ จักหน่อย เอ้า คือเฮ็ดยากแท้เนาะ ดึงยาก เออ อันนี้น่าสิดีพี่น้อง เนี่ย หล่นไป เอ้า เก็บไปแน่ เก็บไปแน่ หล่นไปแน่พี่น้อง mulberry ค่ะ กิ่งนี่ก็ดีเด้นะพี่น้องเนี่ย กำลังพอดี นี่ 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 ชอบออกแบบนี้แหละ เปรี้ยวๆ หวานๆ พอละมั้งพี่น้อง แค่นี้แหละ โอ้ย การเก็บมันต้องระวังพี่น้อง ต้องระวังมากๆ เลย ลูกนี่สวย นี่ สวย มันจะมีแดงนำ โอ้ ตรงโน้นน่ะ เดี๋ยวต้องทำสถานที่ให้โล่งๆ มันสิไปง่าย ค่ะ กิ่งนี่นี่ ดีดี นี่ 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 กำลังพอดี